เราอย่างนี้ว่าจะได้คนเข้าเยอะๆ แล้วกล้องไหนกล้องไหน
เอาถ่ายมาด้วยไหมอ่ะ
ครับ
ครับคุณครับขอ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 บคุณครับพี่
คุณปาล์มวันจันทร์มาประชุมด้วยปะ
สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครับ Daddy on Duty ครับผมตอนนี้อยู่กับผู้จัดการส่วนตัวอ๋อนี่โห นี่
เรียกกูคนขับรถก็ได้นะ
คือวันนี้ค่อนข้างพิเศษครับพิเศษมากๆผมมาแชร์ประสบการณ์การทำ YouTube ให้พวกพี่ๆในสถานกงสุลประเทศไทยเอ้ยสถานกงสุลไทยในประเทศออสเตรเลีย เป็นอะไรที่ประหม่ามากเมื่อกี้ก็แบบยืน เล่าประสบการณ์พูดง่ายๆแบบแชร์ประสบการณ์ว่าควรทำยังไงอะไรยังไง ก็เดี๋ยวพี่ปาล์มจะพาไปกินข้าวต่อ โอ้โห
อย่าเขิน
อันนี้คือพี่ปาล์มที่ผมเคยถ่ายตอนเขาตกงานช่วงโควิดนะครับ โอ้โห
ดูหล่อเนาะ
หนูว่า
ดูหล่อ
อันนี้ก็เดี๋ยวจะไปซื้อชาไข่มุกไปฝากมาชูนะครับแต่ต้องไปหาร้านกินข้าวก่อน เดี๋ยวไปถามพี่ปานว่าเป็นไงมั่งสารทุกข์สุขดิบไม่ได้เจอนานเลย เจออีกทีนึงนี่ที่มีเบนซ์มีคอนโดอยู่แล้วนะครับผม นี่ถ้าสมมติจะใครจะซื้อคอนโดนี่ติดต่อพี่ได้ป่ะเนี่ย พี่รู้จักคนที่ทำ property อยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ครับพี่เล็กชั่นอยู่ครับพอช่วยได้
อยากทำคลิปไปสัมภาษณ์คนที่ทำเกี่ยวกับ property มากเลย ผมว่าน่าจะเป็นที่สนใจของคนไทยในต่างประเทศเอ้ยในไทย
อืม คนไทยซื้อบ้านเนาะ
ไม่เชื่อวะ พูดแล้วผมตกใจเลย ในออสเตรเลียนะครับพวกที่จอดรถตามข้างถนนเนี่ยจะแพงมาก พี่ปางก็มาเช่าที่จอดรถคือตามอพาร์ตเมนต์นะครับเขาจะมีที่จอดรถ space อยู่ใช่ไหมบางคนที่ไม่มีรถเพราะคนในเมืองเขาไม่จำเป็นต้องใช้รถก็ได้ใช่ไหมเขาก็จะมาเปิดที่เช่าให้เป็นล็อกๆเนี่ยครับก็จะถูกกว่าที่ไปจ่ายตาม car park ข้างถนน การเข้าเมืองแต่ละครั้งนี้ไม่ง่ายเลย ก็เป็นประสบการณ์ที่แปลกใหม่ดี ก็เดี๋ยว ขับรถกลับบ้านละ คิดถึงบ้านเหลือเกิน วันหยุดแต่ละวันของผมนี่คือแบบมีอะไรให้ทำตลอดเลย สิ่งแรกที่มาชูจะถามก็คือ ไหนชาไข่มุกอะป๊าป๊า เดี๋ยวลองดูว่ามาชูเจอผมเนี่ยคำแรกเขาจะถามว่าอะไรว่าจะใช้ชาไข่มุกหรือเปล่าเดี๋ยวรอดูนะ ฮะ มาชื่อ เอ๊ะทอดไหนคิดถึงจังเลย ครับ อะไรครับ เป็นไร เป็นอะไร จุ๊บเหรออ๋อ อะไร อะไรอะ
ใช่ไข่เยอะ
ชาไข่หมู โอเคมาเอากับที่รถมารองเท้าอยู่ไหน เห็นไหมบอกแล้ว คือต้องบอกก่อนว่าอาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ของการเสียตังค์มาก เครื่องซักผ้าเสียถังแตกต้องซื้อใหม่ หนิงไปทำงานอีกที่หนึ่งตอนแรกหนิงคิดจะไปทำงานอีกที่หนึ่งซึ่งมันต้องเริ่มช้าเลิกสายก็ต้องมีรถอีกคันหนึ่งก็ต้องซื้อรถมาใหม่รถที่เป็นรถเพื่อนผมเขาได้รถใหม่ก็ซื้อรถเขารถเก่าเขามาราคาถูกมากซึ่งเป็นอาทิตย์ของการเสียตังค์มากโอ้โห อ่ะมากินชาไข่มุก บ้านซื้อขนมมาให้ด้วย
อะไร
ถุงอะ เอาขึ้นบ้านไป มีชาไข่มุกอยู่เนี่ยระวังนะ
โปรโมชั่นดีๆ
ก็ตอนนี้มีน้องที่มาจากไทยทำวีซ่ากับผ่านทางผมเนาะผมไม่ได้เป็นคนทำผมยื่นให้พี่ยาดาอีกทีนึงก็ตอนนี้กำลังรอเรื่องอยู่ถ้าน้องเขามายังไงเดี๋ยวจะทำคลิปไปรับถึงสนามบินเลย โอ้ เหนื่อยมากเดี๋ยวให้ดูเครื่องซักผ้าพัง ถังอะไรแตก เครื่องซักผ้ามาวันจันทร์ นี่ใช้มาตั้งแต่มาชูยังไม่เกิดเลยแล้วก่อนหน้านั้นแชร์บ้านอยู่กันหลายคนด้วยก็ถือว่าคุ้ม ก็ซื้อมาเป็นถัง10กิโลเอ้ยถัง9กิโลฝาหน้าโดนไปเป็นพันโอ้โหเครื่องซักผ้ามันแพงจังเลย ถือแน่นๆนะถือแน่นๆนะ
ใครอะไรบ้างคือพอเวลา
one two
ไปดูอ่ะมันก็ จะอยู่ในหน้าเดียวกัน
one two
ไม่คอร์สต่างๆหรือว่าค่า
เขย่ากันเขย่ากัน โอ้โหนี่
จะอยู่
สาวกชาไข่มุก
เพราะว่าถ้าเกิดว่าสมมติว่า VIP ค่ะเพราะว่ายังไงเราเข้าไปดูในใบ price list ของโรงเรียนได้แต่สิ่งที่เราใส่ได้อะก็คือเป็นเช่นจ่ายงวดแรกเท่าไหร่อะไรก็ตามที่ว่ามันดูแบบว่ามันหาข้อมูลได้ยากเนี่ย
นี่กำลัง ขออนุญาตนะครับ ใครที่อยู่ประเทศไทยหรือใครที่เป็นนักเรียนวีซ่านักเรียนอยู่แล้วอยู่ประเทศออสเตรเลียอยากจะมาทำกับ Daddy on Duty ทักมาได้เลยครับตอนนี้เรากำลังจะมีโปรโมชั่นดีๆอยู่ก็ มาเป็นครอบครัวเดียวกัน เนาะ เพราะมีหลายคนที่มาเพราะ Daddy on Duty ใช่ไหมไหนก็มาละมาทำวีซ่ากับ Daddy on Duty เลยดีกว่า โอเคไหม ดูอะไรครับ
ป๊าป๊าดูว่ากล้องของน้อง
อ๋อมีกล้องของตัวเองด้วยเหรอ ฮะ
ปี
คือตอนนี้ผมอยากจะกลับมาถ่ายพวกอาชีพคนไทยอีก ถ้าใครที่เพิ่งมาอยู่ประเทศออสเตรเลียนะครับ แล้วคิดว่าตัวเองทำอาชีพที่ผมยังไม่เคยถ่ายเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นด้านไอทีในประเทศออสเตรเลีย หรือเป็นช่างก่อสร้างช่างไฟมุงหลังคาทาสีปูกระเบื้อง ทักผมมาเลย ผมอยากจะไปถ่าย คุณ <laughs> เรามาเขาเรียกอะไรมา ภาษาอังกฤษไม่ได้ ภาษาไทยก็ลืม เขาเรียกมา ให้คนที่ไทยได้รู้กันว่าเราทำงานอะไรกันยังไง มันได้ค่าแรงเท่าไหร่คุณภาพชีวิตการทำงานในอาชีพนั้นๆ มันเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย หลังไมค์มาเลยในเพจ Daddy on Duty เนาะแล้วผมจะไปถ่าย ก็ได้เป็นวิทยาทานต่อคนที่ไทยด้วย ผมอยากจะลองทำ everyday vlog มากเลยแบบให้ดูสักเดือนหนึ่ง everyday vlog ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยว่าผมทำอะไรบ้าง แต่ก็ มันจะดูน่าเบื่อไป ก็ลองดูก่อน ตอนนี้มีหลายๆอย่างที่ต้องทำเป็น list เยอะมากเลย ถึงบ้านแล้วมันโล่งโล่งจริงๆ อยู่ในเมืองนี้มันไม่น่าอยู่ เอาซะเลยผมไม่รู้ว่าอยู่มาได้ไงตั้งแบบ 7-8 ปีในเมืองผม พออยู่นอกเมืองรู้สึกดีรู้สึกโล่งมากเลย ครับผม ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามชม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ผมภาวนาให้ไปได้ถ่ายติดตามติดชีวิตท่านรองท่านทูตมากๆเลยจะเป็นยังไงผมอยากรู้ว่าเขาอยู่กันยังไง ถ้าได้ไปถ่ายตามที่ได้คุยกับพวกพี่ๆเขาก็น่าจะสนุกดีเนาะ ครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรฝากติดตามชม Daddy on Duty ด้วยครับ บ๊ายบาย มาชูทำหน้าที่ค่ะ บ๊ายบายหน่อยแล้ว <laughs>